สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้มาพบกับครูกิมอีกแล้วนะครับในวิชาวิทยาการคำนวณนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในชั้นของป .สาม นะครับ นะครับในวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องของการเขียนโปรแกรมให้ตัวละครทำงานนะครับผมนะฮะ ในวันนี้นะครับเราจะมาทำเรื่องของการเขียนชุดคำสั่งโปรแกรมต่างๆนะครับให้ตัวละครแต่ละตัวทำงานนะครับยกตัวอย่างเช่นที่เราเห็นในรูปนี้นะครับผมนี่ก็จะมี Angry Bird นะครับ Angry Bird กับ อ่า Plants versus. Zombie นะครับเป็นเกมที่หลายๆคนอาจจะเคยได้เล่นแล้วนะครับผม นะ อย่าง Angry Bird ตรงนี้นะครับถ้าเราเคยเล่น code dot org มาก่อนนะครับที่ครูให้เล่นในห้องคอมนะครับก็จะมีการนับก้าวของตัวละครแล้วก็ให้เขียนชุดคำสั่งเดินไปข้างหน้ากี่ก้าวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรก็ว่าไปนะครับผมอย่าง Angry Bird เรามาดูกันอ่ารูปรูปนี้อ่านะครับ Angry Bird ตัวนี้ต้องเดินไปข้างหน้าไปทางไหนไปทางขวาอยู่แล้วนะครับไปทางนี้นะครับไปหาหมูตัวสีเขียวตรงนี้นะครับแต่ต้องเดินกี่ก้าวล่ะนะครับเราลองมานับดูกันนะครับก็จะมีหนึ่งวิธีนับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแบบนี้แสดงว่า Angry Bird ตัวนี้ต้องเดินไปทางขวาทั้งหมดห้าก้าวนะครับส่วนมาดูรูปต่อไปครับรูปซอมบี้ตัวนี้นะครับที่ต้องเดินไปกิน ไปกินตัวดอกทานตะวันตรงนี้นะครับผม นะทีนี้ตัวนี้ต้องเดินไปกี่ก้าวนะครับเราก็จะมานับกันนะครับเป็นหนึ่งนะครับเดินมาอย่างนี้หนึ่งนะครับมันจะมีช่องตารางอยู่ตรงนี้นะครับนักเรียนจะเห็นนะครับเป็นตารางแบบนี้ นะครับนี่ เราก็จะนับเป็นช่องไปนะครับตัวนี้เป็นหนึ่งตัวนี้เป็นสองพอเดินถึงตรงนี้ปุ๊บนะครับต้องเลี้ยวไหมครับต้องเลี้ยวไปทางไหนครับต้องเลี้ยวไปทางขวามาทางนี้ใช่ไหมครับเลี้ยวไปทางขวามาทางนี้แล้วก็ต้องใส่คำสั่งตัวนี้นะครับที่ว่าเลี้ยวขวาไปทางนี้นะครับ ก็จะไปอีกหนึ่ง เก้า สอง เก้าตัวนี้หลังจากนั้นก็ต้องเลี้ยวขวาอีกนะครับเลี้ยวขวาไปแล้วก็จะมาหนึ่ง เก้าแล้วก็สอง เก้านะครับก็จะถึงดอกทานตะวันเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือวิธีการนับก้าวในเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะครับทีนี้มาดูสไลด์ต่อไปเลยนะครับ การเขียนคำสั่งโปรแกรมนะครับให้ตัวละครทำงานนี่นะครับเราเรียกกันว่า coding นะครับการ coding หรือการใส่โค้ด ในที่นี้ถ้านักเรียนได้เรียนตอนนี้ก็คือการใส่โค้ดแบบบล็อกคำสั่งนั่นเองนะครับก็จะมีคำสั่งทั้งหมดที่เราจะเรียนกันวันนี้จะมีอยู่ทั้งหมดห้าคำสั่งนะครับก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งก็คือคำสั่งไปข้างหน้านะครับนั่นก็หมายถึงว่าให้ให้ตัวละครเนี่ยเดินไปข้างหน้าหนึ่งก้าวนั่นเองนะครับผมต่อไปคำสั่งหันขวาก็คือนักเรียนต้องดูทิศทางของตัวละครนะครับว่าตัวละครเนี่ยตอนนี้หันอยู่ทางไหนแล้วเวลาจะหันไปตามถนนเนี่ยต้องหันซ้ายหรือว่าหันขวานะครับต้องดู การหันหน้าของตัวละครด้วยนะครับผม อ่าต่อไปนะครับการอ่าก็มีคำสั่งอีกอันคำสั่งหนึ่งก็คือการหันซ้ายนะครับผมต่อไปตรงนี้นะครับสีชมพูนี่เป็นคำสั่งที่จะช่วยให้นักเรียนนิ่มมากๆเลยนะครับดอกจันสีแดงๆเอาไว้เลยนะครับผม อ่าตรงนี้นะครับก็คือคำสั่งการทำซ้ำนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นให้มันวนทำซ้ำแบบนี้นะครับผมก็มีอยู่สองแบบนะครับแบบที่หนึ่งก็คือทำซ้ำแบบมีจำนวนครั้งนะครับเราจะระบุจำนวนครั้งไว้ตรงนี้นะครับเนี่ยจุดๆๆที่มีเครื่องหมายคำถามตรงนี้นะครับว่าจะใส่ไปกี่ครั้งจะให้มันทำซ้ำไปกี่ครั้งอย่างเช่นเราเอาไปข้างหน้าตรงเนี้ย มาใส่ตรงกลางตรงนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีก่อนนะครับเอาคำเอ่อเอาป้ายข้างหน้าเนี่ยชุดคำสั่งข้างหน้ามาใส่ตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็หมายถึงว่าให้ไปข้างหน้าทำซ้ำไปเรื่อยๆไปข้างหน้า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 เนี่ยกี่ครั้งถ้าสามครั้งก็จะไปข้างหน้าอยู่สามก้าวนั่นเองนะครับผมแล้วก็แบบที่สองนะครับแบบที่สองตรงนี้ก็คือทำซ้ำจนกว่าจนกว่าจะเจออะไรก็ว่าไปนะครับผมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับการทำซ้ำแบบมีจำนวนครั้งนะครับก็คือตัวสีชมพูที่ระบุจำนวนครั้งนั่นเองนะครับตรงนี้เราจะเห็นว่านกสีนก Angry Bird ตรงนี้ ต้องเดินไปห้าก้าวใช่ไหมครับปกติเราก็จะใส่คำสั่งแบบนี้นะครับ ก็คือเอาไปข้างหน้ามาซ้อนกันห้าครั้งนะครับ
Oh no!
จริงๆมันเป็นการเสียเวลามากเลยแทนที่เราจะใส่ไปกี่บล็อกเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทั้งหมดหกบล็อกนะครับในอันแรกเราก็นำคำสั่งวนซ้ำหรือการทำซ้ำเนี่ยมาใส่ ย่อมันลงเหลือกี่บล็อกครับหนึ่ง สอง สามนะครับผมโอ้โหย่อขึ้นมาจากหกเหลือสามลดลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ โอ้โหอันนี้ก็คือประโยชน์ของการทำซ้ำเมื่อจำนวนบล็อกน้อยลงก็ทำให้มันเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมโปรแกรมก็จะทำงานเร็วขึ้นไปอีกเยอะเลยนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างการใช้งานคำสั่งทำซ้ำแบบมีจำนวนครั้งนะครับไปดูกันต่อไปได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการทำซ้ำแบบไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับไม่จำกัดจำนวนครั้งนั่นก็คือคำสั่งเราจะต้องสั่งว่าให้อ่าเปลี่ยนสีแล้วนะครับ <laughs> เปลี่ยนสีก่อนอ่ะ ให้ซอมบี้ตัวนี้เดิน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 ไปจนกว่าจะถึงดอกทานตะวันนั่นเองนะครับทีนี้มันก็จะต้องไปข้างหน้ากี่ก้าวครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ก้าวนะครับผมเหมือนเดิมครับถ้าเราใช้คำสั่งไปข้างหน้าซ้อนกันห้าครั้งมันก็จะเสียเวลาเป็นอย่างมากเลยนะครับ
Oh no!
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก นะครับหกบล็อกตรงนี้เราไม่ใช้นะครับ นะครับเราจะเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ใช้การทำซ้ำจนกว่าจะถึงอะไรจนกว่าจะถึง ดอกทานตะวันนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็บอกให้มันไปข้างหน้าไปเรื่อยๆเลยไปข้างหน้าไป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 เรื่อยๆเลยนะครับ ไปจนถึงจะเห็นดอกทานตะวันก็จับกินได้เลยนะครับผมอ่าโอเคนะครับ ทีนี้อันนี้ก็คือตัวอย่างของการเดินไปข้างหน้าแบบไม่จำกัดจำนวนครั้งใช้ตัวสีชมพูที่นะครับทำซ้ำจนกว่านะครับผมมาทีนี้เรามาลุยกันนะครับในกิจกรรมฝึกการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำนะครับผมนะตรงนี้ ทำยังไงบ้างเอ่ยให้นักเรียนนะครับไปตามเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะแนบลิงก์ให้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ YouTube นี้นะครับนักเรียนกดเข้าไปที่ลิงก์นะครับพอกดเข้าไปที่ลิงก์ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับผมนี่ขึ้นมานะครับ ก็ให้นักเรียนทำไปจนถึงด่านที่ สิบสอง นะครับด่านที่ สิบสอง พอถึงด่านที่ สิบสอง ปุ๊บถ้าทำเสร็จแต่ละด่านนะครับ มันจะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับ ถ้าจะเห็นนะครับขึ้นสีเขียวแบบนี้แต่ละด่าน นั่นก็คือผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปจนถึงด่านที่ สิบสอง นะครับ พอทำเสร็จปุ๊บก็แคปหน้าจอส่งมาให้ครูนะครับ โดยการลงชื่อด้วยนะครับ ลงชื่อแบบนี้นะครับ ลงชื่อเหมือนครูลงนี่นะครับผมนะฮะ อันนี้ก็คือการบ้านที่นักเรียนต้องทำวันนี้ แล้วก็แคปรูปหน้าจอพร้อมลงชื่อส่งมาในไลน์กลุ่มเลยนะครับ อ่า ทีนี้วิธีทำทำยังไงนะครับ สมมุติว่าครูเปิด อ่า นี่เป็นโปรแกรมจำลองมือถือบนคอมพิวเตอร์นะครับ ครูเข้า Google มาแล้วนะครับ แล้วครูคลิกที่ลิงก์ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวครู copy ลิงก์ก่อน อ่า ตรงนี้ลิงก์ตรงนี้ครูจะแนบให้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะครับ ปุ๊บ อ่า พอคลิกเข้าลิงก์มาปุ๊บนะครับผม ปุ๊บ อ่า มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยครับดึนดึนอ่า ขึ้นมาแบบนี้หมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่าเขาบอกให้เราพลิกหน้าจอมือถือให้เป็นแนวนอนนะครับผม ครูก็จะพลิกหน้าจอเป็นแนวนอนปุ๊บ แบบนี้ครับ อ่า เข้ามาเรียบร้อยแล้ว อ้าว เป็นภาษา can you get me to the อะไรไม่รู้นะครับผม อ่า ตรงนี้ไม่เป็นไรนะ เปลี่ยนภาษาได้นะ เปลี่ยนด้านล่างตรงนี้นะครับ ด้านล่างนี่นะครับ ที่เป็น English ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเลยนะครับผม เปลี่ยนเป็นภาษาไทย ภาษาไทยเลื่อนลงไปด้านล่างสุดเลยนะครับ จะเจอภาษาไทยตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ ปึ๊บ รอสักครู่ อ่า เปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้ว อ่านดูก็ได้นะครับ คุณสามารถพาฉันไปหาเจ้าหมูนั่น โดยใช้บล็อกแบบเดียวกัน ห้า บล็อกได้ไหม อ่า อันนี้ก็คือแบบ แบบ แบบง่ายๆสุดๆเลยนะครับ แล้วก็เอาคำบล็อกคำสั่งมาต่อกัน ห้า บล็อกใช่ไหมครับ เพราะว่าตรงนี้นกสีแดงต้องไปหาหมูทำจำนวน ห้า เก้า ห้า ช่องนั่นเองครับ นี่นะครับ ก็เอามาเรียงต่อกัน ห้า ช่องนะครับ อ่า อันนี้คือแบบเดิมนะครับ กดผ่านไปก่อนนะครับผม ปึ๊บ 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 แบบนี้นะครับผม อ่า ต่อไปด่านที่สองแล้วง่ายมากครับ ทีนี้จากโจทย์เดิมเมื่อกี้นะครับ เราใช้คำสั่งเรียงต่อกัน อ่าไปข้างหน้าเรียงต่อกันแบบนี้ใช่ไหมครับห้าครั้งนะครับ สาม สี่ ห้า แต่มันยาวเกินไปนักเรียนจะสังเกตดูตรงนี้นะครับพื้นที่ทำงานนะครับจริงๆเขาให้ใช้แค่สามบล็อกนะครับจริงๆเขาให้ใช้แค่สามบล็อกแต่ตอนนี้เราใช้ไปหกบล็อกนั่นเองนะครับ ตรงนี้เราไม่ แสดงว่าเราผิดนะครับเปลี่ยนใหม่อ่าโยกเข้าไปที่เดิมกลับลบเข้าไปทำยังไงครับเราใช้คำสั่งทำซ้ำนั่นเองนะครับเข้ามาเพิ่มตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็เอาไปข้างหน้าใส่ไปข้างในนั่นหมายถึงว่าเราจะไปข้างหน้าซ้ำทั้งหมดห้ารอบนะครับทีนี้ลองกดดูนะครับเริ่ม อ่าผ่านไปอีกหนึ่งด่านแล้วนะครับผมนี่ อันนี้ก็คือการย่อคำสั่งลงนะครับต่อไปอ่ะทีนี้เปลี่ยนบ้างนักเรียนต้องสังเกตดูหน้าตา Angry Bird ดีๆนะครับไม่ได้ให้ดูสีหน้ามันนะครับผม ให้ดูว่ามันหันหน้าไปทางไหนนะครับผมนะ ทีนี้มันหันหน้าลงมาข้างล่างแสดงว่ามันต้องเลี้ยวไหมครับไม่ต้องเลี้ยวเลยเพราะว่ามันต้องเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวนั่นเองนะครับเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวจนถึงหมูสีแดงนะครับทีนี้ เดินไปกี่ก้าวล่ะเรานับก่อนเรานับก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก้าวเหมือนเดิมครับ ไปข้างหน้าทำซ้ำห้าครั้งนั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้ลองกดดูครับแล้วเออก่อนก่อนที่จะกดนะครับเรามาดูตรงนี้ก่อนพื้นที่ทำงาน เราใช้สามบล็อกตามที่เขาบอกหรือยังนะครับอันนี้ครูใช้สามบล็อกตรงที่เขาบอกแล้วนะครับกดเริ่มครับ อ่าเรียบร้อยครับผ่านด่านสามไปอย่างง่ายดายนะครับผม อ่าทีนี้ดูต่อครับอ่ามีการเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วทีนี้ดูครับเขาให้ใช้แค่หกบล็อกเอ ยังไม่ต้องคิดมากนะครับเราลองดูก่อน ตอนนี้มันหันหน้าไปทางขวาละต้องเดินหน้าไปกี่ก้าวหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าสี่ก้าวถึงตรงนี้นะครับสี่ก้าวถึงตรงนี้แน่นอนครับเอาทำซ้ำแล้วเอาข้างหน้ามาใส่นะครับไปทั้งหมดสี่ก้าวกรอกเข้าไปนะครับผมต่อไปหันอะไรครับหันลงมาข้างล่างหันอะไรเอ่ยหันลงมาข้างล่างหันอะไรติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหัน ขวานั่นเองนะครับผมหันขวานะครับก็ใส่ข้างไปแทรกข้างล่างนี้แบบนี้นะครับหันขวาแล้วทีนี้ พอมันหันมาปุ๊บมันจะยังไม่เดินนะครับมันจะหันเฉยๆหันฟุ๊บมานะครับหลังจากนั้นเราก็เดินไปอีกกี่ก้าวครับตอนนี้อยู่ตรงนี้อยู่นะครับแล้วก็หันขวามาละเดินไปอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า เก้านะครับเหมือนเดิมครับเอาทำซ้ำมาใส่แล้วก็ไปข้างหน้าอีกห้า เก้านะครับผมกดเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ กดแบบขั้นตอนดีกว่านักเรียนจะได้เห็นนะครับเป็นขั้นตอนไปหนึ่งนี่ หนึ่งเก้าอยู่นะครับยังอยู่ที่คำสั่งแรกอยู่นะครับดูนะครับจะเห็นเส้นสีเหลืองๆที่ขึ้นที่ขอบนะครับนั่นคือคำสั่งตัวนี้อยู่ที่ตรงนั้นอยู่นะครับต่อไปสองอ่าอยู่ตรงอยู่ที่เดิมอยู่นะครับ สามอยู่ที่เดิมอยู่นะครับสี่อ่าแสดงว่าครบตรงนี้ละ มันก็จะมาอันถัดไปก็คือหันขวานะครับดูครับ เอ้หันขวาตอนนี้ถึงหันขวามันก็จะหันขวาลงมาข้างล่างนะครับก็คือหันเฉยๆไม่ได้เดินนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องใส่คำสั่งเดินตามหลังมานะครับนั่นก็คือเดินไปข้างหน้าอีกห้าก้าวนะครับ หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ห้าเรียบร้อยครับผมนี่ผ่านไปอีกหนึ่งด่านนะครับ ต่อไปครับมาดูครับ อ่า ต่อไปด่านนี้นะครับด่านที่ห้า ต้องทำยังไงกันครับหันเลยไหมครับหันเลยไหมยังไม่หันนะครับผมยังไม่หันนะครับเราต้องไปข้างหน้าก่อนหนึ่งก้าวนะครับแล้วก็หันอะไรครับหันมาทางนี้หันอะไรหันขวานั่นเองนะครับผม อ่าต่อไปหันขวาเรียบร้อยปุ๊บ เราก็ต้องตามด้วยคำสั่งเดินนะครับตอนนี้อยู่ตรงนี้อยู่ เดินไปข้างหน้ากี่ก้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าเก้าเหมือนเดิมครับเอาทำซ้ำมาใส่เอาข้างหน้าใส่ตรงกลางแล้วก็ไปอีกห้าก้าวนะครับเริ่ม ห้าเรียบร้อยครับผมผ่านไปอีกหนึ่งด่านโอ้ ง่ายๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับทีนี้มาเจอกับซอมบี้นะครับซอมบี้ต้องไปกิน เม็ดทานตะวันนะครับ <laughs> ดอกทานตะวันนะครับดอกทานตะวัน ทีนี้เขามีชุดคำสั่งมาให้ละใช้จะหมด ตอนนี้ใช้ไปสี่บล็อกนะที่จริงเขาต้องให้ใช้ห้าบล็อกนะครับ อ่าชุดคำสั่งมาให้เราลองเล่นดูก่อนก็ได้ครับว่ามันเป็นยังไงเขาไปหันขวาไปข้างหน้าไปข้างหน้าอ่า ชุดคำสั่งนี้ไปไม่ถึงนะครับไม่ถึงถึงแค่ตรงนี้ตั้งค่าใหม่นะครับ ก็สังเกตดูเหมือนเดิมครับสังเกตดูสีหน้าซอมบี้นะครับ ไม่ใช่นะครับผมสังเกตดูการหันหน้าของซอมบี้นะครับมันหันไปทางขวาแสดงว่าเราต้องหมุนมันคืนมาหมุนมันก็ขาหันขวาก่อนนะครับตรงนี้พอหันขวาเสร็จปุ๊บมาข้างหน้าหนึ่งมาข้างหน้าสองก็ถึงตรงนี้แล้วพอถึงตรงนี้ปุ๊บทำอะไรต่อครับหันขวาหันขวาอีกแล้วก็หนึ่งแล้วก็สองแล้วก็หันขวาอีกแล้วก็หนึ่งแล้วก็สองอ้าวทีนี้ แปลกๆไหมครับแปลกๆไหมครับอ่าเดี๋ยวครูจะทำให้ดูเรียงแบบปกติก่อนนะครับหันขวา แบบหนึ่ง สองหันขวา หนึ่ง สอง ทีนี้นักเรียนดูครับมันเป็นยังไงครับมัน ซ้ำกันอยู่ อะไรซ้ำกันบ้างครับมีหันขวาไปข้างหน้าไปข้างหน้าหันขวาไปข้างหน้าไปข้างหน้าหันขวาไปข้างหน้าไปข้างหน้ามันซ้ำกันอยู่สามรอบครับผม โอ้โหทีนี้เราก็ยุบมันเลยครับไม่ใช่ยุบไปข้างหน้าอย่างเดียวครับยุบทั้งหมดเลยยุบสามอันเนี่ย นะครับ เอาสามอันไปอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับผมแล้วก็ ทำซ้ำกี่รอบครับสามรอบเหมือนที่เรานับเมื่อกี้นะครับผมนี่ลองดูครับ ขวาหันขวาไปข้างหน้าไปข้างหน้าหันขวาไปข้างหน้าไปข้างหน้าเรียบร้อยครับผมผ่านไปอีกหนึ่งด่านนะครับด่านที่หกโอ้โห ไม่ยากเลยใช่ไหมครับต่อไปด่านที่เจ็ดครับโอ้โหอะไรกันเนี่ย เป็นขั้นบันไดลงมาเลยทีนี้เรานับดูครับ เดินไปข้างหน้าหนึ่งหันขวาเดินไปข้างหน้าหันซ้ายไปข้างหน้าหันขวาไปข้างหน้าหันซ้ายไปข้างหน้าหันขวาไปข้างหน้าหันซ้ายอ๋อตรงนี้เขามีบล็อกมาให้นะครับดูนะครับ เล่นดูก่อน อ่ามันก็จะเดินข้างหน้าหันขวาไปข้างหน้าหันซ้ายมันก็จะถึงตรงนี้นะครับผม แต่ทีนี้มันทำซ้ำกี่รอบครับนับดู ไปข้างหน้าหันขวาไปข้างหน้าหันซ้ายไปข้างหน้าหันขวาไปข้างหน้าหันซ้ายไปข้างหน้าหันขวาไปข้างหน้าหันซ้ายไปข้างหน้าหันขวาโอ้ยาวไปเลยนะครับผม นะฮะทีนี้ทำไงครับ ที่แน่ๆมันต้องมีการทำซ้ำอยู่แล้วแน่นอนนะครับ แล้วก็ไปข้างหน้าหันขวาหันซ้ายหันขวาเนี่ยกี่รอบให้เดา เราเดาก่อนก็ได้นะครูจะเดาสักสี่รอบถูกไหมเอ่ยลองดูนะครับ ปึ๊บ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 อ้าวไม่ถึงนะครับผมไม่ถึงทำยังไงดีเนี่ยไม่ถึง ก็น่าจะเป็นจากสี่ก็เป็นห้าใช่ไหมครับลองดูนะครับ ปึ๊บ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  เรียบร้อยครับผ่านไปอีกหนึ่งด่านนะครับโอ้โห ไม่ยากเลยนะครับไม่ยากเลย อ้าวตรงนี้ ตรงนี้โอ้โห ทำไงบ้างเนี่ยเอางี้ดีกว่า ด่านที่แปดถึงด่านที่สิบสองนะครับมันจะมีทั้งหมดสิบห้าด่านแต่ครูให้ทำถึงแค่ด่านสิบสองนะครับให้นักเรียนทำด่านที่หนึ่งถึงด่านที่สิบสอง ด่านแปดกับถึงด่านที่สิบสองเนี่ยครูไม่เฉลยละให้นักเรียนไปทำเองนะครับ อ่าลองไปคิดลองไปคำนวณลองไปนับดูนะครับแต่ที่แน่ๆต้องผ่านให้เป็นขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับผมแล้วก็สังเกตดูจำนวนบล็อกที่เขากำหนดด้วยนะครับอย่าให้เกินนะฮะถ้าเกินมันจะขึ้นสีเขียวอ่อนนะครับผม ซึ่งสีเขียวอ่อนหมายถึงอะไรสีเขียวอ่อนหมายถึงไม่ผ่านผ่านแบบ ผ่านแบบไม่เต็มร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้ได้สีเขียวเข้มแบบครูนี้นะครับนั่นก็หมายถึงว่าทำให้จำนวนบล็อกไม่เกินตามที่เขากำหนดนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับการบ้าน การบ้านวันนี้นะครับทำเสร็จแล้วแคปหน้าจอ เซ็นรายชื่อให้เรียบร้อยนะครับเซ็นลายมือชื่อแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่งมาให้ครูทางไลน์กลุ่มป .สาม นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมทำการบ้านด้วยครับสวัสดีครับ